อินฟลูเอนเซอร์ดังของอินโดนีเซียชักขณะดมยาสลบ เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวก็หาย จากกรณีที่มีอินฟลูเอนเซอร์ไปทำศัลยกรรม ระหว่างดมยาสลบมีอาการชัก แต่เจ้าหน้าที่นะคะก็ยังไม่เร่งทำการรักษาอย่างเหมาะสม แถมยังให้ดมยาสลบซ้ำเข้าไปอีกนะคะทำให้คนไข้เกิดอาการชักถึง 12 ชั่วโมง โดยที่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเดี๋ยวก็หาย โดยไม่เร่งทำการรักษาที่เหมาะสม ผู้ป่วยนอนโคม่าถึง 1 เดือน และยังมีอาการเดินไม่ได้สมองพิการ ต้องทำกายภาพเพื่อฟื้นฟูร่างกายตัวเองค่ะ การวางยาสลบนะคะ ควรอยู่ในการควบคุมและดูแลของวิสัญญีแพทย์ตลอดการผ่าตัด และหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่นชักแบบนี้นะคะ ต้องหยุดยาทันที การปล่อยให้ชักมากกว่า 30 นาทีนะคะ อาจนำไปสู่ภาวะสมองขาดออกซิเจน และสมองพิการถาวรค่ะ และการที่เจ้าหน้าที่นะคะ บอกว่าเดี๋ยวก็หาย ในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้สะท้อนถึงความไม่รับผิดชอบ และไม่เข้าใจอาการของผู้ป่วยจริงๆค่ะ BCS Clinic ขอส่งกำลังใจอย่างจริงใจถึงผู้เสียหายในเหตุการณ์นี้ค่ะ ก่อนตัดสินใจทำศัลยกรรม ไม่อยากให้มองแค่ผลลัพธ์ปลายทางค่ะ แต่ต้องมั่นใจว่าคลินิกหรือโรงพยาบาลที่คุณเลือกพร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตคุณ